โอปอ <laughs> โอปอหนี สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวน้องโอปอลแฟมิลี่นะคะ วันนี้ก็พ่อควานพาแม่ไพลินนะคะ มาหาน้องโอปอลเป็นครั้งแรกเลยนะคะ นู่นนะคะ ลูกสาวอยู่ฝั่งนู้นนะคะ ให้กินมะม่วงนะคะ เอามะม่วงมาจากบ้าน โอ้เดินเร็วๆไปหาเลย โอปอ <laughs> โอปอหนี <coughs> ดูอาการน้องโอปอนะคะ เอ๊ผู้ใดมาหาว่า ดมกินดมกิน เอ๊กลิ่นนี้คุ้นๆแฮะ เหมือนเคยได้กลิ่นที่ไหนนะ อ้าวคือยกหางเออคือยกขา <laughs> คือยกขาใส่ลูก อาการนี้คือบ่เอาแล้วมันบ่ อาการนี้คือไม่เอาแล้วมั้งนี่ ยกขาใส่โอโป เอ๊หน้าคุ้นๆแฮะ โอปอโอปอก็ไม่ยอมให้เข้าใกล้นะคะ ดมก็หน้า ดมก่อนดมก่อน แม่ก็มองอะเหลือบมองเอ้คุ้นๆเฮ กอดอะกอด มาดูความรักนะคะ ระหว่างแม่กับลูกนะคะ สามเชือกนี้เป็นแม่ลูกกันนะคะ แต่มุกดาเขารู้แหละว่าคือแม่เขานะคะ แต่ว่าโอปอนี่ น่าจะไม่รู้เนาะเพราะเป็นแม่นะคะ ยังดมกลิ่นอยู่นะคะ ยังดมกลิ่นอยู่ วันนี้ก็เป็นครั้งแรกนะคะ ที่แม่ไพลินมาหาน้องนะคะ มาหาลูกมาหาโอปอ โอปอเห็นโอปอเดินหนีแม่ โยนคือหันดากให้แม่ลูก อันนี้8 เดือนหรือ9 เดือนนะที่ผสมพันธุ์มา เข้าเดือนวันที่เท่าไหร่12 ก็ครบ9 เดือนนะคะ ที่แม่ไพลินผสมพันธุ์มานะคะ เมื่อเช้าก็ไปหา พลายไม้เมืองนะคะ เช็คดู สรุปแล้วเป็นไงพ่อควาน พลายไม้เมืองไม่สนใจเลยนะคะ ก็มีเปอร์เซ็นต์อยู่เด้อนะคะ มีเปอร์เซ็นต์ว่าน้องโอปอจะมีน้องนะคะ น่ารักน่ารักมาอีกหนึ่งเชือกนะคะ ก็เข้าไปหาตัวผู้นะคะ เพื่อที่จะเช็คดูนะคะว่า แม่ไพลินจะท้องไหมนะคะ มาจับที่เต้านมดูก็ยังมีราวนมอยู่นะคะ ก็มาร่วมลุ้นนะคะ กับครอบครัวน้องโอปอนะคะ ว่าจะมีสมาชิกเพิ่มนะคะ ให้กับครอบครัวน้องโอปอแฟมิลี่หรือเปล่านะคะ ก็มีความหวังอยู่นะคะ
<coughs> 2 เดือน
อีก2 เดือนถึงจะมั่นใจใช่ไหม
2 เดือนก็น่าจะรู้แล้ว
นะคะอย่างโอปอนี่กี่เดือนนะที่ว่าเรามั่นใจ
9 10 เดือน
10 เดือน อีกเชือกหนึ่งตัวนี้นะ ที่แบบว่าไม่มั่นใจจนว่า พระครูประกรรมได้ทักท้วงนะ <laughs> นะคะ10เท่าไดจากเดือนนะ10
อันนั้น10 11 11จะเข้า12
12
เชือกที่สอง
นะคะบ่มั่นใจจนว่าอันพระครูประคำได้ ทักท้วงนะคะ ว่ายามใดน้อสิเอาหัวหมูมาให้กินเนาะ สร้างท้องแล้วก็คือบ่เอาหัวหมูมาให้กินแน่ นะคะ มุกดาหรือว่าเพทายเนาะ
ครับ
เพทายนะคะ เชือกที่2โอ้ยรักกัน โอ้ยโอปอ โอปออยู่ในอ้อมอกแม่เลยนะคะ คิดถึงแม่เนาะ เดี๋ยวก็จะพาแม่ไพลินมาหาน้องบ่อยๆนะคะ แต่ถ้ามาอยู่ด้วยกันเลยเดี๋ยวจะติดกันนะคะ ก็จะยากนะคะ จะลำบากในการ ดูแลเนาะนะคะ ไปทางไหนก็ไปไม่ได้นะคะ ร้องหากันร้องกล่อมกัน ก็เป็นภาพที่น่ารักนะคะ เป็นภาพที่อบอุ่นมากๆเลยนะคะ ดูความรักของแม่นะคะ ที่มีต่อลูก มุกดาดีใจนะคะ แม่มาหา ก็คือหูตลอดเลยนะคะ เป็นภาพที่น่ารักมากๆเลยนะคะ ก็พ่อควานดูแลช้าง5 เชือกนะคะ เพียงคนเดียวเนาะนะคะ ส่วนแม่ควานก็ ช่วยเกี่ยวหญ้านะคะ ทำได้แค่เกี่ยวหญ้านะคะ เพราะว่าจับช้างไม่ได้เลยนะคะ จะจับได้เฉพาะคุณยายคำเพงเนาะนะคะ ที่สามารถจับได้ มาดูหน้าแม่ไพลินกับน้องโอปอหน้าเหมือนกันมากนะคะ โอปอหน้าเหมือนแม่เนาะ แต่ว่า หุ่นนะคะ หุ่นน่าจะไปทางคุณย่านะคะ คุณย่าพิมพา ไปฝั่ง พ่อพลายนิ้งหน่องนะคะ ส่วนน้องมุกดา ไปทางพ่อแล้วว่า นะคะ พ่อพลายเบิร์ดนะคะ
หานุ่ม แม่กาค้าให้ดู
<laughs> หนีบหนีบหนีบบ่ให้ดูดดอก
แม่
เจ็บนม ปอ กินนมทิพย์ไปก่อนลูก
มันไม่น้ำเลย
ดูดไม่ได้ เพราะว่าแม่ไพลินยังเจ็บเต้านมนะคะ แม่ควานเมื่อกี้แม่ควานไปจับดูก็ไม่ให้จับนะคะ สำรวจก็น่าโอปอว่ะ กลิ่นคุ้นๆเด้กลิ่นคือแม่หนูเลย
เอาพอ
สิไปบ่บัดนี้
เอา
สิพาไปแม่นมุกดาสิห้องติ โอปอไม่ร้องนะ แต่พี่มุกนี่เลยสิร้อง ตุยนุ้ยวันนี้ได้เจอแม่เนาะย่นเนาะ โอ้แม่โอบกอดนะคะ รักลูก คุณแม่ยังสาวนะคะ 24 ปี เป็นแม่ช้างลูกดกเลยนะคะ เชือกแรกก็แม่ทับทิมนะคะ เชือกที่สองน้องมุกดา เชือกที่สามน้องเพทาย เชือกที่สี่น้องอุปโปนะคะ ตอนนี้ก็มีลูกแล้ว4เชือกนะคะ ด้วยวัย 24 ปีนะคะ เป็นแม่ช้างที่ มีความรักนะคะ ดูแลลูกนะคะ แล้วก็ห่วงลูกรักลูกมากๆเลยนะคะ คือตอนที่ออกมานี่คือแบบ พ่อควานกับแม่ควานนี่ไม่ค่อยหนักใจนะคะ เรื่องแม่จะทำร้ายลูกนะคะ ไม่หนักใจไม่คิดเรื่องนี้เลย เพราะว่าแม่ไพลินนี่เขาค่อนข้างที่จะ รักเด็กนะคะ รักลูกนะคะ แล้วก็คลอดง่ายนะคะ ในบรรดาที่เราเคยทำคลอดนะคะ ให้แม่ไพลินมา แต่ว่าน้องโอปอนี่จะคลอดยากหน่อย เพราะว่าน้องตัวใหญ่นะคะ ตัวใหญ่ แล้วเป็นช่วงที่โควิดด้วยนะคะ แม่ช้างก็ไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย ก็ค่อนข้างที่จะคลอดยากนะคะ แต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคนะคะ ไม่ใช่ปัญหาของแม่ไพลินเลย โอปอนี่เจอหน้าพ่อควานครั้งแรกนะคะ ถือขาเป็นวะถือเตะ ปลายคางนะคะเสยปลายคาง ย่นเราไม่ธรรมดา แต่พอเข้าโรงเรียนแล้วน้องก็เป็นเด็กเรียบร้อยนะคะ เป็นเด็กเรียบร้อยมาก ไป ลองไปเบิ้ง
ยืน
มุกดาเกิดอาการบ่ เอาแม่ไปแล้วลูก แม่ไปแล้ว อ่ะแม่เขาก็เดินไปนะคะ ไม่มีอาการอะไรเนาะนะคะ ถือว่า โอเคอยู่นะคะ โอเคอยู่ อ่ะยิงมุกแม่ไปแล้วลูก มองตามแม่นะคะ มองตามแม่ ส่วนโอปอนิ่งจ้า แม่มาหาลูกแม่มาหาแม่ขวัญก็ขออนุญาตนะคะ จบคลิปเพียงแค่นี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ครอบครัวน้องโอปอลแฟมิลี่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ